ฟาร์มหมูขนาดใหญ่ และมีเนื้อที่ในการบริหารจัดการ หลายพันไร่ เขามีวิธีการจัดการเกี่ยวกับ เรื่องของมูลอุจจาระ ของหมูในฟาร์มอย่างไร ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เดี๋ยวผมจะพาไปดู สวัสดีครับเพื่อนๆ ชุมชนคนเลี้ยงหมู ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ ทั้งสมาชิกเก่าและก็สมาชิกใหม่ ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมี เรื่องราวเกี่ยวกับ การบริหารจัดการ ของเสียหรือว่าพวกมูลอุจจาระ ในฟาร์มหมูที่ เลี้ยงอยู่ ในปัจจุบันนี้เขา ฟาร์มที่มีมาตรฐาน ที่เป็นสากลเขาทำกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดู นะครับ ส่วน เพื่อนๆท่านใดที่มีความคิดเห็นแตกต่าง ออกไปจากที่ผมนำเสนอ นะครับ ก็สามารถ แนะนำติชมได้หรือว่าให้ความรู้เพิ่มเติมกับเพื่อนๆเราได้ นะครับ ด้วยการแสดงความคิดเห็น ฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ นะครับ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ตามไปดูวิธีการของผม และในกลุ่มของฟาร์มที่ อยู่ในเครือ โดยรวมเขาจัดการกันนะครับ ก็ขั้นแรกของวิธีการก็คือ เราก็จะดึงท่อนี้ขึ้นก่อนนะครับเพื่อนๆท้ายร่องส้วมหมูเพื่อนๆเราก็จะดึงท่อนี้ขึ้นใช่ไหม ดึงขึ้นเลยครับ ดึงขึ้นใช่ไหมเพื่อให้น้ำจากร่อง น้ำท้ายคอกเนี่ยในส้วมหมูเนี่ยเนาะ ไหลลงไป ในบ่อพัก นะครับ แล้วเราก็ เริ่มวิธีการทำความสะอาดพื้นคอก ทั้งหมด ทั้งราวนี่เลยนะครับเพื่อนๆ ทั้งสองฝั่งเลย 47 กับ 48 นะครับ แต่ว่าเราจะทำทีละร้าวนะครับเราทำ 48 ก่อน เราก็ขั้นตอนแรกเราก็จะดึงท่อนี้ขึ้น นะครับดึงขึ้นมาพาดอย่างนี้ใช่ป่ะเพื่อให้น้ำที่อยู่ในร่องตั้งแต่เมื่อวานเนี้ยที่เราเปิดไว้ ให้ไหลลงมา ลงไปในท่อนี้ให้หมดนะครับ ระหว่างเรารอน้ำ ระหว่างการที่เรารอน้ำให้ไหลลงไปในท่อพักในบ่อพักใช่ป่ะเราก็จะทำความสะอาดพื้นคอก นี้ ไปเรื่อยๆโดยวิธีการก็คือ ดันพวกมูลอุจจาระของเด็กๆอ่ะของพวกหมูหมูเราอ่ะเนาะ ลงไปในท้ายคอกนี้ให้หมดเลยครับในส้วมหมู ลงไปในร่องนี้ให้หมดเลยเพราะว่าน้ำกำลังไหลอยู่ใช่ป่ะ น้ำที่เราเปิดอ่ะมันก็กำลังไหลมันก็จะพัดพาเอาพวกมูลอุจจาระของ สุกรเนี่ยลงไป ในท่อนี้ด้วย นะครับ เราจะเปิดทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพื่อนๆ ฝั่งนู้นด้วย เปิดทั้งสองฝั่งแล้วเราก็ไปทำความสะอาดพื้น นะครับ ดันลงไปในร่องท้ายคอกนั้นให้หมด นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆอ่างน้ำที่เรา จะเปิด ไล่พวกมูลอุจจาระของหมูหมูเราก็คืออ่างนี้แหละเพื่อนๆที่เราทำไว้อยู่ข้างๆ ข้าง เล้าหมูเราเลย ไหม เล้าหมูเราเนี่ยฝั่งนี้ตรงนี้ก็คืออ่างน้ำที่เราทำเอาไว้ใช่ป่ะ เราก็จะดึงท่อเนี่ยเพื่อนๆดึงท่อสองท่อเนี่ย ขึ้น มันจะเอาไว้เปิด ร่องทั้งสองฝั่งของหมูเรานะครับทั้งซ้ายและขวาใช่ป่ะก็ดึงขึ้นทั้งสองฝั่งเลยเพื่อนๆเพื่อที่จะให้น้ำในอ่างเนี้ย ไป ไล่พวกมูลอุจจาระตรง ตามร่องส้วมหมูท้ายคอกอะเนาะ ลงไปในบ่อพักที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม ไปดึงท่อสักครู่นะครับ เนี่ยน้ำที่เราเปิดจากอ่างใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้ใช่ป่ะ ก็จะมา ลงในร่องนี้แหละครับเพื่อนๆยาวไล่ไปนู่นเลยท้ายคอกนู่นเลยท้ายร้าวนู่นเลย นะครับไล่พวกมูลอุจจาระ ของหมูเราอะ ที่เราดันมาไว้ตรงในร่องในส้วมร่องส้วมหมูเนาะ น้ำที่เราเปิดเนี่ยก็จะไล่ ไหลไล่ไปท้ายร้าวนู่นเลย เนาะ ทั้งซ้ายขวาเลยครับเพื่อนๆทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ขวานี้เลย นะสองฝั่งเลยเนาะ พวกเด็กๆเราก็ลงมาเล่นกันเพราะว่า พวกนี้ชอบเล่นน้ำอยู่แล้วใช่ไหม เราก็ลงไปเล่นน้ำกันนู่น เห็นไหมครับ ส่วน พวกอุจจาระ ภายในร่องเนี้ยเนาะมันก็จะ โดนน้ำที่เราเปิด จากอ่างเนี้ย ดันไปลงไปในท้าย ในท่อพัก ลงไปในท่อที่เราส่งไปบ่อพักอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินไปดูหน่อยเนาะ เนี่ยครับ น้ำที่เราเปิดจาก อ่างที่เรา ทำไว้อยู่ข้างๆร้าวอะเนาะ ที่เราเปิดมาเมื่อสักครู่เนี้ยก็จะไหลมานี่เลยเพื่อนๆไหลมาลงไปในท่อที่เราทำเอาไว้ ไหลลงมาในนี่เลย มาจากต้นร้าวนู่นเลยใช่ป่ะหัวร้าวนู่นเลย ไหลมานี่ ลงไปใน ท่อที่เราทำเอาไว้ แล้วก็จะไป ลงตรงโน้นเลยนะเพื่อน ตรงบ่อพัก ตรงเป็นบ่อพักจะเป็นท่อ ที่เราวางเอาไว้นะครับเพื่อนๆท่อใหญ่ ที่เราวางเอาไว้ตั้งแต่ต้น เดี๋ยวผมจะพาไปดู เนี่ย จากตรงท่อที่ลงมาเมื่อสักครู่นี้ใช่ปะก็จะมาลงที่นี่เลยเพื่อนๆมาลงใน เนี่ยบ่อพักที่เราทำเอาไว้ นะเพื่อนๆได้ยินไหม เนี่ยไหลลงมาในเนี้ย ฝั่ง 48 นะครับเนี่ยฝั่ง 48 ใช่ป่ะ ตรง ร่องตรงท้ายคอกฝั่ง 48 อ่ะ ก็จะมาลงตรงท่อตรงนี้ มาลงที่นี่ แล้วก็ อีกฝั่งขวามือ ก็จะไปลงตรงโน้น ตรงบ่อพักตรงกลางเนี่ย นี่นะ ร่องตรงกลางของฝั่ง48อ่ะ ตรงฝั่งผนังอะเนาะก็จะมาลงบ่อพักตรงนี้ ทั้ง ตรงกลางของ ฝั่ง47ก็เหมือนกันเพื่อนๆก็จะมาลงตรงนี้เหมือนกัน ลงบ่อพักนี้เหมือนกันส่วนอีก ฝั่งของ47อ่ะก็จะมาลงตรงบ่อพักตรงโน้นเพื่อนๆ แต่ทั้งหมดเนี่ย ก็จะไหลไป ลงบ่อเมนโฮ ที่เราทำเอาไว้ตรงท้ายร้าว นี่ครับใกล้ๆแทงน้ำผมเลย ทั้งหมดนี้ก็คือจะลงตรงนี้ ตรงโน้นแล้วก็3จุดที่ผมพาดูเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม พวกเศษอุจจาระของหมูเราก็จะลงมาใน ท่อเมนใหญ่เนี่ย แล้วก็มาลงที่บ่อเมนโฮ ตรง ท้ายร้าวใช่ป่ะเพื่อนๆเนี่ยมาที่นี่ แล้วเราก็จะติดปั๊ม เอาไว้1ตัวดูดขึ้นไป เอา ส่งไปตรงนู้นเลยเพื่อนๆเห็นไหม เห็นบอลลูนแก๊สไหมครับ เดี๋ยวผมนั่งให้ดู นะเพื่อนๆเห็นบอลลูนแก๊สไหมครับ นั่นแหละ ก็จะ ท่อ ที่เราติดปั๊มอ่ะก็ จะดันส่งไปที่โน่นเลย ส่งไปทำแก๊สที่โน่นอีกเลยนะครับเพื่อนๆส่วนรายละเอียดเรื่อง ต่อไปของ หลังจากที่ไปถึงบ่อแก๊สแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะรายงานอีกที นะครับ ส่วนประเด็นที่ผมอยากจะ บอกถึง การบริหารจัดการ พวกมูลสุกรของฟาร์มขนาดใหญ่ เขาจัดการบริหารยังไง ก็ขอจบวิดีโอ ลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับ เรื่องราวของ การเลี้ยงหมู นะครับ เพื่อนๆก็สามารถฝาก คำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ ฝากแนะนำบอกต่อเพื่อนๆเราเพื่อประโยชน์ส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ